พามารีวิวนะครับ เครื่องมือช่างยี่ห้อ BOSCH นะครับ เน้นย้ำนะครับ ไม่ได้จ้างรีวิวนะครับ ซื้อเองนะครับ ซื้อเองหมดหมื่นกว่าบาทนะครับ ก็เป็นเครื่องมือที่ผมใช้อยู่แล้วนะครับ BOSCH อย่างเช่นนะครับสว่านโรตารี่ตัวนี้นะครับ ก็รุ่น 26 DFR นะครับ ก็ผมก็มี 4-5 ตัวแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวพามาดูว่าทำไมผมถึงเลือกแบรนด์นี้นะครับอ่ะผมเอาขอชูธงตัวแรกเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น BOSCH นะครับ ก็คือ รุ่น 26 DFR นะครับผมจำไม่ผิดใช่เนี่ยครับ จะเป็นสว่านโรตารี่นะครับสว่านโรตารี่ ซึ่งข้อดีของเขาคืออ่ะเปลี่ยนดอกได้นะครับนี่ฮะ เปลี่ยนหัวได้นะครับนี่นะครับ สามารถใส่เป็นหัวจับดอกแบบดอกเขาเรียกอะไร เนี่ยครับ นี่ เดี๋ยวผมแกะดูนะ เป็นหัวจับดอกแบบนี้ครับ ไว้เจาะไม้เจาะอะไรได้นะครับ ใส่ดอกเจาะเหล็กได้นะครับ ส่วนเรื่องประกันก็ไปอ่านเอาเองนะครับ ผมก็ไม่แม่นนะครับ โอเค ก็จะมีตัวนี้นะครับ 26 DFR นะครับ ตัวนี้ก็ประมาณ 6,000 กว่าบาทครับ เกือบ 7,000 นะครับ แล้วแต่ร้านนะครับ โอเค แล้วก็ ลูกหมูนะครับ เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ ก็คือเขาเรียกว่ารุ่น710W นะครับของ BOSCH นะครับ เป็นลูกหมูหรือหินเจียนั่นเอง อันนี้ผมก็ รอบนี้ก็ซื้อมาเติมของ 2 ตัวนะครับ แต่ เป็นรุ่นเริ่มต้นแล้วกันนะครับ เพราะว่าลูกน้องผมอยู่ในวงการก่อสร้างเนาะ รับเหมาก็ลูกน้องใช้ทิ้งใช้ขว้างได้ ครับ ต่อไปนะครับ ก็ เรียกอะไรอ่ะที่ขัดกระดาษทรายนะครับ ก็ตัวนี้ไว้ขัดไม้ก็ได้นะครับ ขัด ผนังที่เรา skim ก็ได้นะครับ เบาแรงลูกน้องขึ้นนะครับ ตัวนี้โอเคเดี๋ยวดูข้างในมันหน่อยแล้วกัน นะฮะ นี่ เป็นแบบนี้นะครับ ของ BOSCH ย้ำนะครับ ซื้อเองนะครับ ไม่ได้จ้างรีวิวนะครับ เป็นของที่ผมใช้อยู่แล้วนะครับ ตัวสุดท้าย ก็เป็น เรียกอะไรเลื่อยวงเดือน 7 นิ้วนะครับ เลื่อยวงเดือน 7 นิ้วนะครับ ก็ เหมือนเดิมประกันไม่รู้นะครับ ไปหาเอาเองนะครับ ปึ๊บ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 เดี๋ยวดูข้างใน นี่นะครับ เป็น BOSCH นะครับ แล้วก็ มี ใบแถมครับมาใบหนึ่งนะครับ ก็เป็นใบ 24 ดอกนะครับ แล้วก็ผมก็ซื้อเพิ่มมาอีกนะครับ นี่ เป็นใบ 30 ดอกนะครับ 30 ทีนั่นเองนะครับ ของ BOSCH ย้ำซื้อเองนะครับ ถ้าซื้อครบ 8,000 นะครับเขาจะแถมนี่ครับกระเป๋ามา กระเป๋าเครื่องมือ แต่ผมมีเยอะแล้วไม่ได้ใช้หรอก เดี๋ยวให้ช่างเขาใช้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับของ BOSCH นี่ตัวนี้ใช้บ่อย โอเคครับ ก็ ถ้าจะใช้เครื่องมือตามผม ผมก็แนะนำให้ใช้ได้นะครับ ยิ่งตัวนี้ต้องใช้เป็นของแท้เลยนะครับ ทนมากๆนะครับ ผมรู้สึกว่าทนกับแบรนด์อื่นนะครับ โอเค Anukool karnchang แก้วครับ